สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องของเกษตรก้าวนําทางนะฮะ มาดูครับผู้ชม ตัวนี้นายเกษตรจะพามาดูนะครับ ต้นรวงผึ้งนะฮะ ดูตัวนี้ออกดอกแล้ว เมื่อวานยังตุ่มๆอยู่เลยนะครับ นี่ออกดอกแล้ว เป็นไม้โบราณครับผู้ชมครับ ปลูกไว้ที่บ้านดีมากนะครับนะ ถ้าพูดถึงว่าตามชื่อเลยก็ ตรงมากนะตรงมากๆเลย เพราะว่า รวงผึ้ง ก็คือล่อลวงผึ้งให้มาตอม <laughs> ประมาณนั้นนะ ดูครับผู้ชมตอนนี้ผึ้งเต็มเลยนะ นี่นี่ดู อันนี้แค่ถ่ายแค่จุดจุดเดียวนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นผึ้งเยอะมาก นี่ เห็นผึ้งหลายสิบตัวเลยอยู่ในนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายทั้งต้นเนี่ยนะครับนะ โอ้โหผึ้ง เป็นแสนแสนตัวครับผู้ชมครับดู เมื่อวานเพิ่งเห็น เมื่อวานยังตุมๆอยู่เลยนะผู้ชมนะ ยังไม่ได้บานนะ ตัวนี้จะบาน เต็มที่เลยก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันฮะนะครับ แล้วเขาก็จะบานเป็นชุดๆ เป็นช่วงๆนะครับนะหนึ่งปีมีสามครั้งนะครับ ในการบานนะครับนะ ดอกนะครับผู้ชม หนึ่งปีจะมีสามรอบนะครับนะ แต่ออกดอกสวย บานทั้งต้นเลยเนี่ยนี่ตัวนี้เขาจะบานทั้งต้นเลยนะครับ สวยมากเลยดูดิ เหมาะสำหรับในการปลูกโชว์นะครับนะ ประดับสวนนะครับ ตัวนี้นะ เป็นไม้โบราณครับผู้ชมครับ ดอก หอมเหมือน เหมือนอะไร เหมือนเขาอบเทียนอะนะ ประมาณนั้นนะนะครับ หอมมาก ดูผึ้ง ดอกเขาจะเป็นพวงพวงสี เหลืองเล็กๆอย่างนี้ มีขนตรงกลางนะครับนะ สรรพคุณตัวนี้เป็นยาอยู่นะครับชมนะ ครับ ช่วงระยะที่เขาเป็นดอกสามารถตัดดอกเอาไปตากแห้งแล้วทำชงชาได้นะครับนะ เป็นยานะครับ ช่วยเกี่ยวระบบเลือดของผู้หญิงนะครับนะ ตัวนี้นะครับ การไหลเวียนของเลือดนะครับ จะดีนะครับ ตัวนี้นะเป็นยานะครับ แต่ว่าไม่สามารถทานสดๆได้นะครับนะต้องเอาไปชงนะครับต้มน้ำ ดื่มเป็นชานะครับนะ ส่วน ราก รากก็จะดีเหมือนกันนะครับนะ สรรพคุณทางยาเหมือนกันแต่ว่าคงจะไม่มีใครมาโค่นเอารากไปกินหรอกนะครับนะ <laughs> เอาดอกดีกว่านะครับเพราะว่าดอกตัวนี้ออกดอกตลอดปีนะครับนะปีหนึ่งมีสามครั้งเป็นฤดูกาลนะครับสวยโยมครับมาดูนี่ ให้ดูนะสวยมาก แล้วก็ผึ้งตอมเต็มเลยตอนนี้ ดู นะเอาเกสรเอาน้ำหวานนะครับ เขาบอกว่า น้ำผึ้งจากไอ้ ต้นรวงผึ้งเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้น้ำผึ้งอ่ะ ไปชงดื่มนะครับนะตัวนี้นะ จะช่วยในการ ชะลอนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระนะครับมีนะครับนะชะลอวัยนะครับตัวนี้นะดีนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดเห็นต้นรวงผึ้งแบบนี้ แล้วก็ตามหารังผึ้งอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ได้นี่ก็สามารถที่จะ เก็บ น้ำผึ้ง ไปดื่มได้นะครับนะไปชงไปดื่มได้นะครับเนี่ยนะฮะ นะสรรพคุณมีดีมากมายเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปสกัดนะครับเกสรสกัดน้ำหอมนะน้ำหวาน จากดอกโดยตรงนะครับนะว่าเราไม่มีความสามารถเหมือนผึ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาผึ้งนี่แหละเป็นตัวช่วยส่วนมากเลยจะเป็นผึ้งเล็กนะ ไม่ค่อยมีผึ้งใหญ่ครับผู้ชมครับที่ตอมเพราะผึ้งใหญ่น่ะปากเขาจะใหญ่เวลาเขา เขาดูดูดเกสรเนี่ย เขาจะดูดไม่ได้เพราะว่าดอกค่อนข้างที่จะเล็กอยู่นะครับ นะรวงผึ้ง อ่า ประมาณนี้ สวยนะสวยนะ อ่าถ้าได้สนใจยังไงก็ สามารถที่จะหา พันธุ์มาปลูกได้นะครับนะ น่าจะมีขายตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ มีแน่นอนนะครับนะเพราะว่า เป็นไม้โบราณนะครับ นี่ ต้องมีคนขยายพันธุ์แน่นอน ถ้าไม่มีก็ไปเจอที่ไหนก็สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้โดยการตอนนะครับนะตัวนี้ต้องตอนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นะ ปักชำ ถ้าไม่อาชีพจริงๆนะจะไม่ติดนะครับ ส่วนผลของเขาชมครับเดี๋ยวให้ดูผมให้ดูผลนะ เป็นลูกเล็กๆนี่ฮะเขาจะติดลูกแล้ว นี่นะนี่นะนี่ นี่ ลูกเขาจะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้นะ นี่ เป็นคนๆครับพี่ชมครับ ถ้าลูกสุกอะ นกเต็มเลยนะที่นี่นะ แต่ว่าจะออกฝาดๆหน่อยถ้าเราถ้าเรากินอะจะออกฝาดๆคล้ายๆกับ ลูกแก้วบ้านนะครับนะ ตัวเนี้ยนะครับ ออกลูกออกผลแบบนี้นะครับนะ ก็สามารถทานได้เหมือนกันแต่มันฝาดเขาไม่ค่อยนิยมทานนะครับ ส่วนมากนกก็จะกินนะครับถ้าสุกนะครับนะ อ่าโอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผู้ชมครับนะพามาดูเฉยๆนะครับนะ ต้นรวงผึ้งนะครับ เห็นแต่ต้นเฉยๆเราไม่เคยเห็นดอกแบบนี้สักที นะครับพอเราเห็นแล้วก็จะถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับนะนะ ก็ ช่วงนี้ก็ ดูสายพันธุ์ ไม้เก่าๆโบราณไปก่อนนะครับ ส่วนของเกษตรนั้นตอนนี้ นายเกษตรก็ได้ติดต่อพวกฟาร์มพวกสวนพวกไร่อะไรไว้แล้วนะครับนะเสร็จจากงาน ที่พิจิตรนะครับนะ งานแข่งเรือที่พิจิตรนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้าสวนให้กับท่านผู้ชมนะครับนะสำหรับสายสวนนะครับนะส่วนสำหรับสายบอนสีอะโลคาเซียนั้นก็จะมาเป็นระยะระยะครับชมครับตัวนี้นะครับนะ ก็เห็นเริ่มมี ท่านผู้ชมเริ่มถามกันมาบ้างแล้วล่ะนะครับเกี่ยวกับพวกบอนสีบ้างพวกอะโลคาเซียบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างนะครับนะก็เหมือนว่าคุณค่าทางการนิยมก็เริ่มจะกลับมานิดๆนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะจะถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูที่ขอมานะครับนะ ว่าหาบอนตัวนี้ให้หน่อยตัวนั้นให้หน่อยนะครับมันยังมีอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะหาให้กันแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับนะแต่อย่าลืมนะครับผู้ชมครับ ดูแล้วกดไลค์ด้วย Subscribe ด้วยแล้วอย่าลืมติดตามครับผู้ชมครับนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะนะครับ ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ